สวัสดีค่ะ วันนี้แองจี้ต้องมาทำวัคซีนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะ
โอ
วันนี้นะคะแองจี้ต้องมาทำวัคซีนแล้ว
้สามสี่ ตอนนั้นเป็นไข้ใช่ไหม
จากคราวที่แล้วคือเป็นไข้
ได้หมดทุกอย่างให้เป็นกำเลยก็ได้
เริ่มจามๆหรือเปล่าไม่น่าใช่
แต่ตอนเนี้ยจริงๆยังยังส่วนหนึ่งยังต้อง
อยู่ตอนนี้ อ่ายาลดไข้อะค่ะเจ้าของอาจจะต้องเอายาไปป้อนต่อที่บ้าน ใช่ยาน้ำใช้เซริงค่ะยาเม็ดก็ เปิดปากแล้วก็หย่อนลงไปเลยแมวก็จะเป็นสัตว์ที่แบบป้อนยาไปแล้วก็จะชอบบ้วนยาแล้วก็ทำน้ำลาย
อื
ยืดย้อยเป็นฟอง
ม วันนี้ก็ต้องมาทำวัคซีน ตามปกตินะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะ
อืมไหนดูสิ โอ้ตัวใหญ่ชนแขนชน หนูแขนชนโอเคชั่งน้ำหนักนิดนึง หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดกิโล
สองกิโล เดี๋ยวเราเริ่มทำวัคซีนเข็มแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นหัด
วัคซีนเข็ม
หวัดแมวนะคะ
วัคซีนเข็มแรกนะคะ หัดหวัดแมว
ใช่ หัดหวัดใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนัดมากระตุ้นวัคซีนซ้ำอีกหนึ่งเดือนนะคะ
อีกหนึ่งเดือนมากระตุ้นวัคซีนซ้ำ
ใช่ก็จะกระตุ้นหัดหวัดแล้วก็จะฉีดพิษสุนัขบ้าด้วยอันนี้กี่เดือนแล้วคะ
น่าจะใกล้สามแล้ว
ใกล้จะสามใช่ไหม
ใกล้จะสามเดือนแล้วนะ
เออหมอแนะนำว่าควรจะฉีดวัคซีนเข็มแรกก่อนแล้วก็
ถ่ายพยาธิกับหัดหวัดก่อน
พัก สามเจ็ดก่อนใช่ไหมคะ ค่ะแต่ถ้าพามาเราก็
รอบหน้าอีกหนึ่งเดือนก็จะฉีดกระตุ้นหัดหวัดเข็มที่สองนะคะแล้วก็จะทำพิษสุนัขบ้า มาตามกำหนดนัดได้เลย
อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าค่อยมาใหม่นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราฉีด วัคซีน หัด หวัดแมวไปก่อนนะ
หรือรอบหน้าจะตรวจไวรัสด้วยก็ได้เพราะว่ามันจะมีวัคซีนลูคีเมียแมวอะค่ะที่จะต้องตรวจการติดเชื้อก่อนแล้วก็ค่อยฉีดใช่ค่ะเป็นรอบหน้าก็ได้
อืม สองเดือนเลยเนาะ
หรือถัดไปก็ได้ แป๊บเดียวก็จะเป็นสาวแล้วนะเนี่ย
ฮะ
แป๊บเดียวก็จะเป็นสาว
ใช่
ใกล้มาหรือยังลูก น้องไปเกาะตรงนี้ไว้นะคะ อืมไหนดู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 
เอ๊ะไม่เอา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 
แล้วนิดนิดนึง
ลองนิดนึงลองนิดนึง ลองนิดนึง โอ้โอ้โอ้เสร็จแล้วลูก
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ไปเข้าบ้าน บ้านออกเนาะ
เจ้าหลิง
แมวตัวเมียนี่ปกติทำทำหมันตอนอายุเท่าไหร่
อาจจะถึงจะประมาณหกเดือนขึ้นไปอะค่ะ
หกเดือนขึ้นไป
ใช่ส่วนมากก็ทำวัคซีนให้ครบก่อน
อืม
เว้นแต่ว่าอ่าเกิดแบบช่วง ช่วงที่เราทำวัคซีนยังไม่ครบเกิดแบบติดสัตว์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางบางบ้านก็อาจจะได้เลือกแบบทำหมันก่อนแล้วค่อยทำวัคซีนต่อ
ผมไม่เคยเลี้ยงตัวเมียที่ตัวแรกสองตัวนั้นตัวผู้หมด
ของที่บ้านที่เท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งหนึ่งหกครับ
แองจี้ เจ็บป่ะ แองจี้เจ็บป่ะ แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวแล้ว
เอตัวเล็ก ไปเสร็จแล้ว